สวัสดีครับ อาจารย์หงส์นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง การปฏิวัติของมินอ่องหล่าย ในพม่า ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับ ทหารพม่าก็ยังมีการไล่ฆ่าประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับ ในตอนแรกทหารพม่า ก็ยังตั้งฐานที่มั่นอยู่ในกองทัพนะ ไม่ค่อยได้ไปลุกลานประชาชนเท่าไหร่ จนกระทั่งทหาร เค เอ็น ยู เนี่ย ไปยิงฮอของทหารพม่าตก มินอ่องหล่ายมันก็เลยโกรธจัดอะนะ เอาเครื่องบินไปไล่บอมหลายที่เลยนะครับ ทั้งเครื่องบินและอาวุธต่างๆที่ทหารพม่าใช้เนี่ย ก็สั่งซื้อมาจากประเทศรัสเซียนั่นแหละครับ พม่าสั่งซื้อมารัสเซียก็ก็ขายให้นะ เห็นว่าจะซื้อเรือดำน้ำเพิ่มด้วยนะ คนที่เป็นพ่อค้าเขาก็ไม่ได้สนใจหรอกครับว่าจะซื้อไปทำอะไรนะ จบเรื่องของ การค้าอาวุธแล้วนะครับ มาดูเรื่องอื่นกันบ้าง ผมจะเล่าตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าเรื่องมันเกิดจากอะไรนะ หลังจากที่องซานซูจีนะครับ เปิดประเทศพม่า ก็ได้ไปติดต่อให้จีน มาลงทุนในพม่า ทรัพยากรในพม่าเนี่ยโอ้มีมีเยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะแร่ต่างๆเนี่ย มีเยอะมากเลย และยังมีที่ดินที่อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก จีนก็ลงทุนนะครับเข้าไปเปิดโรงงานหลายแห่งในพม่าเลย ทำให้คนพม่ามีงานทำในประเทศของตัวเอง ประชาชนในพม่าเนี่ยเริ่มมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็มีรายได้มีเงินเดือนมีสถานที่ทำงานกันนะนะก็เริ่มมีเงินซื้อนั่นซื้อนี่กันละ แต่ช่วงหลังๆมานี้นะครับ เอ่อ <coughs> คนพม่าเนี่ยเริ่มออกจากเมืองไทยละ ก่อนปฏิวัติอะนะ ก็กลับไปอยู่ประเทศของตัวเองครับก็มีงานอะมีงานทำมีอะไรได้อยู่บ้านด้วยอะไรประมาณเนี้ยก็ออกจากประเทศไทยไป และองซานซูจีเนี่ยก็ได้ไปติดต่อ สหรัฐอเมริกาให้มาลงทุนด้วยเช่นกันนะครับ นี่คือสาเหตุของการรัฐประหาร ในประเทศพม่านั่นเอง เมื่อประเทศ มหาอำนาจทั้งสองเนี่ยต้องมาแข่งขันช่วงชิงทรัพยากรกัน ปัญหาจึงเกิดขึ้น หลายๆท่านหลายๆท่านก็คงจะรู้นิสัยของผู้นำ สหรัฐอยู่แล้วนะครับว่า ชอบทำให้เกิดความแตกแยกในประเทศต่างๆยุยงให้ประเทศนั้นกับประเทศนี้ทะเลาะกัน เมื่อก่อนเนี่ย ในสภาของพม่า ทหารพม่าจะมีสิทธิ์ในการโหวตออกเสียงเรื่องต่างๆอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังๆมาโดนตัดสิทธิ์การออกเสียง โหวตเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆนะ จนทำให้มินอ่องหล่าย ทำการปฏิวัติ เพราะกลัวจะถูกยึดอำนาจไปทั้งหมดนะครับ ผมขอถามหน่อยว่าตามที่ผมเล่ามาเนี่ย ท่านคิดว่าสหรัฐหรือจีนอยู่เบื้องหลัง เบื้องหลังการปฏิวัติในพม่า ก่อนวันทำรัฐประหารหนึ่งวันนะครับ ทหารพม่าก็ได้สั่งซื้ออาวุธมาจากประเทศรัสเซีย รัสเซียก็ขนมาส่งให้นั่นแหละ ก็สั่งซื้อพวกเครื่องบินแล้วก็อาวุธต่างๆนะ แล้วก็ต้องมีการทำสัญญาการซ่อมบำรุงกันใช่ไหม เมื่อถึงระยะเวลาที่กำหนด สมมุติว่าใช้ไปแล้วสิบครั้งเนี่ย ทหารรัสเซียก็จะส่งส่งทหารมาตรวจสอบสินค้า ว่ามีสภาพเป็นยังไงบ้าง พอมินอ่องหล่ายได้ทำการปฏิวัติสำเร็จ ก็กะจะปิดประเทศพม่าเลยนะครับ เหมือนประเทศเราอะ <laughs> โดยการไปขอความช่วยเหลือจากสหรัฐนะ ตอนแรกมินอ่องหล่ายยกหูไป ขออเมริกาเลยนะ ช่วยหน่อย <coughs> ช่วยให้ประชาชน ประชาชนร่วมมือในการปฏิวัติหน่อย ก็ทุกทีความสามารถของสหรัฐก็จะใช้เงินครับ ใช้เงินจ้างกลุ่ม เอ็น จี โอ นะ ปลุกปั่นให้ประชาชนเชื่อแบบนั้นแบบนี้ บ้านเราก็โดนเยอะนะ แต่สหรัฐเขาก็มองครับ มองว่า เฮ้ย หากลงไปช่วยเนี่ย ช่วยศูนย์เปล่าแน่เลย ช่วยสำเร็จเนี่ย จะถูกทหารพม่าหักหลัง และไม่ได้อะไรเลย อเมริกาก็เลยไม่ช่วยอะนะ แล้วทหารพม่าก็ได้เผาโรงงานจีนครับไป สามสิบสอง แห่ง สามสิบสอง แห่ง ก็คือไม่สนใจจีนแล้ว <coughs> โทษทีครับ ก็กะจะยึดโรงงานของจีนมาเป็นของตัวเองเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันมานี้ ก็มีข่าวใช่ไหม จีนได้ส่งกองกำลังทหารไปประชิดชายแดนพม่า ก็คือ จีนส่งทหารไปเฝ้าท่อน้ำมันนะครับ ท่อส่งน้ำมันนะ จีนได้สร้างไว้ที่พม่านะครับ ส่งท่อขึ้นไปที่ สิบสอง ปันนา จีนยกทัพมาเสร็จก็ส่งข้อความไปหามินอ่องหล่ายเลยว่า ถ้าทำลายท่อส่งน้ำมันโดนแน่ๆ จีนจะนำกองทัพบุกเข้าไปตีทันทีเลย ผมเห็นหลายๆคนบอกว่าจีนอยู่เบื้องหลังการปฏิวัติในกองทัพพม่าเนี่ย เป็นเรื่องไม่จริงนะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย จีนลงทุนในพม่าไปเท่าไหร่ครับ หากองซานซูจีไม่ถูกปฏิวัตินะ จีนก็ยังสามารถเปิดโรงงานได้ตามปกติ คนพม่ามาทำงานที่โรงงาน การนำเข้าส่งออกระหว่างจีนกับพม่าเป็นไปได้ด้วยเป็นไปได้ด้วยดี แล้วจีนจะไปช่วยมินอ่องหล่ายทำปฏิวัติทำไมครับ พอทำการปฏิวัติเนี่ยทุกอย่างสะดุดหมดเลยนะครับ เปิดโรงงานไม่ได้คนมาทำงานไม่ได้ แล้วจีนจะไปทำทำไม หลายๆคน <coughs> ถามหาสหรัฐกับ ยู เอ็น เอ้ยจะจะส่งกองกำลังมาช่วยไหม ประชาชนพม่าเดือดร้อนขนาดนั้นน่ะ ผมตอบแทนเลยว่า เขาไม่มาหรอกครับ ถ้ามาก็ต้องได้รบกับจีนและรัสเซียอย่างแน่นอน เพราะจีนลงทุนกับพม่าไปเยอะมากในเรื่องของการสร้างโรงงานนะ ถ้า ยู เอ็น มาเนี่ย แทนที่จะได้รบกับทหารพม่ากลายเป็นมาลบกับจีนรัสเซียแทน ซึ่งรัสเซียกับจีนเขาก็ติดต่อกันมาตลอดนะครับเขาติดต่อกันตลอดเวลาเลยนะถ้าจีนบุกบุกเข้าพม่าเนี่ยรัสเซียไม่ยุ่งแน่นอน รัสเซียเข้าไปแค่ซ่อมบำรุงเครื่องบินและอาวุธเฉยๆก็ตามสัญญาที่เขาที่เขาทำไว้ในการค้าอาวุธนั่นแหละไม่ได้ยุ่งเรื่องทำสงครามนะครับ <coughs> ท่านสังเกตกันไหมว่าทำไมชายแดนพม่าจีนถึงเงียบสงบครับ ทหารพม่าไม่กล้าเข้าไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะ เพราะมินอ่องหล่ายรู้ครับ แสนยานุภาพทางการทหารของจีนเป็นอย่างดีเลยนะ อินเดียไปรบกับจีนก็แพ้ เวียดนามโดนจีนสั่งสอนเวียดนามก็แพ้นะ พอพูดถึงเวียดนามครับขอขอแวะเวียดนามแป๊บหนึ่ง การที่เวียดนามรบได้เก่งเนี่ยจนสหรัฐเนี่ยเข้าไปรบในเวียดนามแล้วแพ้เนี่ย เพราะจีนเป็นคนสอนการรบให้กับเวียดนามนะครับ หลังจากที่สหรัฐแพ้ให้กับเวียดนามแล้วเนี่ยเวียดนามก็ถูกจีนสั่งสอนไปนะก็ก็ตามประวัตินะครับ หลังจากนั้นสหรัฐเนี่ยมันกลัวจีนมากเลยนะในในเรื่องของการรบทางบก หลังๆมาสังเกตไหมครับ สหรัฐ <coughs> ไม่รบกับจีนในทางบกเลย ไปรบทางทะเลอย่างเดียวเลยนะ แต่ด้วยเทคโนโลยีก็ก็สู้จีนไม่ได้อยู่ดีครับในตอนนี้ ส่วนชายแดนพม่าอินเดียครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง ทหารพม่าก็ได้ ทำเรื่องการร้องขอให้อินเดียส่งตัวตำรวจมาให้เท่านั้น ก็ก็ได้แค่นี้ทำเรื่องขอ อินเดียก็ไม่สนใจอยู่ละ มาดูฝั่งเราบ้างชายแดนไทยพม่า ผมจะพูดดีไหม ก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับว่า <coughs> การปฏิวัติในพม่าเนี่ยก็ไม่ต่างจากไทยเลย ทหารไม่เคยเห็นหัวประชาชนอยู่แล้ว ก็ตามที่ท่านเห็นในข่าวนั่นแหละครับ ทหารไทยช่วยทหารพม่าทหารไทยไล่ประชาชนผู้ลี้ภัยจากพม่ากลับไป ก็ประมาณนี้นะขี้เกียจพูดเยอะ ตั้งแต่เริ่มต้นการปฏิวัติจนถึงตอนนี้นะครับ ทหารพม่ามีอาวุธเต็มกำลังเลยนะประชาชนมีแค่มือเปล่า ส่วนชนกลุ่มน้อยเนี่ย อาวุธก็สู้ไม่ได้นะ ประชาชนมือเปล่าอยู่แล้วครับหากประชาชน จับอาวุธเมื่อไหร่ ประชาชนจะตายเยอะกว่านี้นะประชาชนมือเปล่า สู้ดีละตายน้อยๆมันจะไปชนะได้ยังไงครับ อย่างข่าวล่าสุดที่เราเห็นเนี่ย จีนส่งกองกำลังไปประชิดชายแดนพม่านะ คนพม่าเผาธงชาติจีน คนพม่าก็ไม่ต่างกับคนไทยหรอกครับที่เกลียดจีนเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าประชาชนพม่าเนี่ย รวมกลุ่มกันเลือกที่จะขอให้จีนช่วยนะ ผมคิดว่ามันคงจบไปนานละมินออนไลน์อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าท่านอยากเข้าใจประเทศจีนนะครับ ท่านจะต้องมีความคิดอยู่ในระดับเดียวกับเขานะ ท่านถึงจะมองเห็นว่าตอนนี้ประเทศจีนกำลังทำอะไรอยู่ กำลังคิดอะไรอยู่ กำลังวางแผนอะไรอยู่ ถ้าท่านอยู่แต่เบื้องล่างแล้วมองเขาขึ้นไปเนี่ย ท่านไม่มีทางมองเห็นหรอกครับว่าเขากำลังทำอะไร ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะมาอัปเดตให้ฟัง ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับฟังคลิปนี้จนจบ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามที่อยากจะถาม สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage หงส์ภาวนา หรือพิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ อายุวัณโณสุขังพลัง สวัสดีครับ